จะทำยังไงให้คนรักเลิกกับมือที่สามเขากลับมาแล้วเดี๋ยวก็กลับไปกลับมาแล้วเดี๋ยวก็กลับไปเขาไม่เลิกกันสักทีอาจารย์เขาเลิกกันไม่ขาดพอเขากลับมาเหมือนจะดีดีได้แค่สองสามวันเขาก็กลับไปหากันอีกพอมือที่สามหาเรื่องว่านู่นนี่นั่นเขาก็กลับไป ไปดูแลไป take care กันอีกอาจารย์แล้วเมื่อไหร่จะเลิก สาเหตุมันเป็นเพราะ เราเปิดโอกาสให้เขากลับมาง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่คนรักกลับมาเนี่ย มันจะต้องดูให้ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาแค่กลับมาคุยกลับมาพูดพูด แสดงความคิดถึงหน่อยแล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขากลับมาเลยแล้วอาจจะเพลี่ยงพล้ำกลายเป็นของตายได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าวันนี้เขากลับมาแค่คิดถึง หรือกลับมาเพื่ออยากแก้ไขถ้ากลับมาเพื่อคิดถึงอย่างเดียวเนี่ยมันมีเซ็กเสร็จมันก็ไปแต่ถ้าเขากลับมาเพื่ออยากแก้ไขเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแสดงให้เราเห็นว่าเขาชัดเจนในการกลับมาว่าเขาไม่มีใครแล้วเขาอยากแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันต่างกันมากเลยนะ ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องดูให้ดี หรือเราอาจจะตั้งกติกาเลยก็ได้ว่าอ่ะฉันให้เธอพิสูจน์ตัวเองนะเธอกลับมาเลยอยู่ปกติเหมือนเดิมเลยแต่เราจะไม่มีเซ็กกันเราจะอยู่กันแบบเนี้ยหนึ่งเดือนฉันจะดูว่าเธอยังมีพฤติกรรมแบบเดิมไหมเธอยังจะติดต่อคนเก่าไหมและ ฉันจะดูด้วยว่า เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม ถ้าคนมันจะอยากกลับมาจริงๆโดยที่มันไม่ได้กลับมาแค่คิดถึงเนี่ย มันจะทำได้ครับแต่ถ้าคนมันกลับมาแค่คิดถึงอย่างเดียวหนึ่งเดือนมัน มัน <laughs> มันนานเกินไปสำหรับเขาเขาจะเขาจะไม่ทน เขาจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพิสูจน์ง่ายๆเลยหนึ่งเดือนไม่ต้องมีเซ็กกันแต่เราอยู่ด้วยกันทุกวันนี่แหละดูแลกันเหมือนเรารักกันใหม่จีบกันใหม่ฉันจะดูพฤติกรรมของเธอด้วยเธอก็พิสูจน์ตัวเองให้ฉันเห็นว่าเธอพร้อมที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราในครั้งนี้ มันก็จะทำให้เราจะผิดพลาดน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับมาแล้วให้เขามาเป็นเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง พอเขาหายคิดถึง เขาอาจจะกลับไปหาทางเดิมก็ได้เราไม่รู้เลยว่าเขากลับมาเพราะเขาทะเลาะกันหรือเปล่า เขาเลยกลับมาเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้น ต้องใช้วิธีการนี้มันถึงจะทำให้เราไม่ตกเป็นของตายนะระมัดระวังด้วยไม่ใช่ว่าเขากลับมาแล้วเราจะกลับไปคบได้เลยนะครับ ระวังให้ดี